นี่ครับโบสถ์ที่เราจะสร้างกัน
ของเรา นะครับตอนนี้ก็
ไม่ใช่จะสร้างสร้างไปแล้ว
กำลังมีความสุขกันได้ที่ว่าได้นำปัจจัย
ตั้งแต่หนึ่งบดินทร์พาก้องห้วยไร่พาต้องเตด้องด้งเด้งนะแล้วก็หลาย
ของญาติพี่น้องมาทอดถวายจุลกฐิน
ๆ คนมาทำบุญกันนะครับ
กับฝากธนาคารบุญไว้รวมเป็นกองเศรษฐีไว้ที่
อ้าว ท่านครับสวัสดีครับ โอ้
ได้หมด
วัดโคกหินตั้งของเราแห่งนี
งอกเงยครับเพื่อน
งอกเงย้งอกเงย
นะครับ
งอกเงยอุดมสมบูรณ์เหมือน
ก็ขออนุโมทนา
ครับ
ดั่งเม็ดถั่ว
สาธุบุญกับทุกท่านทุกคนเด้
หล่นที่ไหนตกที่ไหนเกิดที่นั่นความรวยความรวยจงเกิดต่อทุก
อนะคุณยายจ๋า อายุมั่นขวัญ
โอ้
คนครับ
ยืนเด้
สาธุสาธุนี่ครับ
สาธุ
อีกหนึ่งกำลังแรงสำคัญมาก
อทุกคนทุกคน
ๆ ที่ขับเคลื่อนแล้วก็ดูแลชุมชนของเราครับ
มีอายุยืนยาว
โอ้โห
ผมผู้กองดาวเงินครับผู้กองดาว
ภูมิใจ ผู้กองครับผู้กอง
กุญแจ
เงิน
ดาวเงิน
มอเตอร์ไซค์
ร้อย
ครับ
รถหายไปรับที่
ตำรวจเอกอนันต์เกิดศีลข้าราชการ
ครับผม
ร้านไก่ทอด
บำนาญครับ
ครับผม
ข้าง
ดีใจหมด
ขอบคุณสาธุ
โรงครัวนะครับ
ด้วยครับสาธุ
สาธุครับขอบคุณมาก
ร้านไก่ทอดที่โรงครัวนะครับครับเนี่ยมีเจ้าของมารับแล้ว
ๆครับ
ครับ เอาแว่นตาของใครเอ่ยแว่นตาสองอันเลยแว่นตาของใครมารับได้เลย
ดีใจ ดีใจตื้นตันใจ ดูโบสถ์เราดิดูโบสถ์เรา สวยไหม
นะครับแว่นตาของใครนะจ๊ะ
สวยไหม สวยไหม
มาดูได้มารับเอาได้เลยถ้าหล่นหายก็มารับเอาเลย
โบสถ์เราสวยมากๆ
แว่นใครเนาะ สงสัยจะเอาผิดไป
ด้วยศรัทธาบารมี ด้วยคุณความดีที่ลูกสร้างมา ขอกราบกรานวอนปู่นาคา องค์ปู่ใหญ่ ลูกมาเปิดโชคขอพร ผู้ยอดทรัพย์ วัดถ้ำให้ชีวิตลูกสุขสดใส ร่ำรวยเงินทอง